สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tatee Life นะคะไม่ได้ vlog แบบนี้นานแล้ววันนี้ขอเปิด vlog ในห้องเลยละกัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่แจมรัชตาซึ่งเราก็ลงทะเบียนไปนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลย ตอนนี้ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนทำผมก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนชุดที่นู่นเพราะว่าชุดอยู่กับพี่คนหนึ่งเนาะ ระหว่างทางมาคือไม่ได้ถ่าย vlog เลย แล้วดูหลังจากแต่งตัวเสร็จ คู่รักหวานแหววเวอร์ <laughs> อุ้ย match กันมากเจ้ดูดิ สภาพคือแบบคู่รักแต่งงานมาก
น้ำหนักที่เท่าไหร่ครับ
582ครับ
582ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ โอเคครับ
ยกค้างไว้ยกค้างไว้
ยืนถ่ายเกมไปกูด้วยนะ
ไหนอะความแม่น
อ่ะชายแท้ครับชายแท้ชายแท้ ชายแท้ เออ ไม่ขึ้น 1 2 3มา สอง เฮ้ยเฮ้ย
ลอตเตอรี่ยังอยู่ครบใช่ไหม อุ้ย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 120
นี่มีที่พันพี่เห็นพี่แจมด้วยเห็นปะ
มัมมี่ของเราวันนี้อยู่ด้วยกันสามพนอ
กล้องมึงมืดอ่ะ
โอ้โหกูหมดกันเลยกูขายทิ้งละ
เออกล้องมืดนะดูดิเดี๋ยวนะมืดไหมโอ้โหตากูแบบดูดิ ตาบล็อกมาด้านตาไม่เห็นเลยเห็นไหม
ที่ระลึกจากบ้านคู่หมายยักษ์มาน้อยนะคะ ร่วมกับ standee เป็นตัวของน้องแจมนะ
โอ้เหมือนผู้ใหญ่ เหมือนเลยอ่ะ ขอบคุณที่มา
แจมของพวกเราจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพระวัดป่าพวกเราสาธุพร้อมกัน3 ครั้ง
ชุดนี้เขาเช่ามาก่อนที่จะรู้ว่า
ไม่เน้นเดินเน้นหลับ โอ้
สงบเสงี่ยมเลยเหมือนเข้าวัดอยู่ แม่นี่
มึงกลับกูสิ
คน สองคนสุดท้ายคล้องคู่กัน
ของไปเลย ย่อหลับ
ขอให้ถือไม้เท้ายอด
เดี๋ยว
ในฐานะที่มาคู่ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทอง ไม่ ฟ้าผ่า
สิบเรือนี้ไม่ได้สิบ
เรือผีเรือผี
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองเลย
เอาพ่อออกแล้วอ่ะ
เขากลัวฟ้าผ่า
ไม่เอาเหรอ ไม่คู่กันเหรอ มันใส่พอได้
ถ่ายรูปรวม
ถ่าย
ครั้งเดียวที่เราได้ฟังของแต่ได้
อยู่ไหนนะ ย่า นี่ย่าผม แต่ย่าผมยังงงอยู่เลย เกี่ยวอะไรกับย่า อย่างนี้ไม่คือต้องดึงตรงเลยใช่ไหม อ่ะดึง
เลิกวันเกิดแจมเสร็จก็มากินข้าวแบบเก๋ๆเนาะ สักร้านอุ้ยแต่ชอบนะเพราะว่าคนน้อยไม่มีคน
อืม พี่แจมแย่
สภาพผม วันนี้กลับไปต้องสระผมนะ
เหมือนกันโอ้ยดู
อุ้ย
หรือกุมารทองแง่
นี่ไง หลังจากจบคอนเสิร์ตทุกวันทุกครั้ง <laughs> อาหารคนยม 2024
อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเป็นพี่หน่อยเลยอะ เร็วๆเรามาเล่นนี่กันหน่อยเร็ว
อ้าวคุยกับหมาแล้ว
ชื่ออะไร
คุยกับหมาแล้ว
ไม่ตอบไม่หญิงว่ะเฮ้ย
หมาไม่คุยด้วยก็ยังจะคุยกับมันเนาะ
ไปกันแล้ว หมายถึงวงการ
กินมาสักพักแล้วก็ยังไม่อิ่ม วันนี้จบไปแล้วกับคอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตดิงานวันเกิดของพี่แจมนะคะ ก็ถึงห้องแล้วถึงหอแล้วก็ กินข้าวเพิ่งเสร็จตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆเป็นวันเกิดที่สนุกมากนะคะก็สุขสันต์วันเกิดพี่แจมด้วยนะคะกับปีนี้อายุ 29 แล้วเย้ นั่นแหละ vlog นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะ บ๊ายบายไปแล้ว ง่วงละ วันนี้แต่งตัวฉ่ำมาก